ความรู้สึกตอนนี้เป็นจั่งใดซะตอน
แต่
แบบว่า
คือว่าแล้วจังได้ว่าแล้วเขาว่าพ่อเสีย
มันก็มันก็เอ่อตำใจแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
ก็คือเจ้าอยากเห็นลาวตั้งแต่เสียดายแหล้วเนาะ แต่ว่าแบบ
อืม
อ่าบ่
อยากติดต่อหาเราแต่โดนแล้วแต่ว่าติดต่อบ่ได้
อืม อืม บ่จักทางจะไป อันน่ะติดต่อหาตามหาเนาะ
อืม
สมมุติว่าให้ให้ไปตามนี่ก็ไปบ่ได้แล้วเนาะบ่เคยไปเทื่อเนาะ
อืม
ทางน้องเพิ่นก็ยังจำหน้าพ่อยังบ่ทันได้ซ้ำเนาะ
อืมบ่เห็นหน้าแต่น้อย
อืม บ่เคยเห็นเลยเนาะน้องกากเนาะ บ่เคยเห็นหน้าพ่อเลยหาก็สิเห็นมื้อนี้แล้วว่าน้อง มื้อที่ว่าเราเอารูปอ่าพ่อน้องเพิ่นนี่แหละมาให้น้องเพิ่นเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจอ Channel เนาะมื้อนี้เราก็อยู่ที่บ้านโพชมโพงเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีน้องคนหนึ่งเนาะที่เพิ่นประกาศตามหาพ่อที่เป็นคนไทยและพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาส่งอ่าข่าวดีทั้งข่าวดีข่าวร้ายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้ทั้งอ่าน้องเพิ่นเนาะก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิอ่าดีใจหรือว่าสิเสียใจพี่น้องเอ้ยก็คือทั้งพ่อเพิ่นก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังแต่อ่าญาติพี่น้องทั้งเพิ่นเลยเนาะก็สิมาอ่า ส่งข่าวให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สิมาเอาเบอร์โทรให้น้องอ่าเพิ่นโทรคุยกันกับอ่ากับย่ากับอ่าญาติพี่น้องของพ่อเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ มาหาน้องกักกับเอื้อยนางเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอาสบายดีเด้อสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะ
สบาย
เอามื้อนี้ เราก็ได้เข้ามาหาเพิ่นเนาะพี่น้องฮู้บ่ว่าข้อยเข้ามาหยังเอื้อย
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่
ยังบ่ฮู้
ได้เบิ่งคลิปตัวเองหรือบ่
ก็ก็เห็นอยู่ที่เบิ่งอยู่
เห็นอยู่ไสเห็นอยู่ไส
เบิ่งใน YouTube
เบิ่งใน YouTube บ่ อ่ะก็คือคอมเมนต์น่ะเป็นคอมเมนต์ไผ ที่ไปคอมเมนต์ใน YouTube น่ะ ของเจ้าบ่
ของข้อย
แม่นบ่เจ้าได้คอมเมนต์อยู่บ่
ข้อยคอมเมนต์อยู่ได้เดะข้อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าข้อยคอมเมนต์อยู่
อืม ที่ว่าไปคอมเมนต์คน คน
คอมเมนต์แนวใดว่า
คนสื่อโยบ่ ในคอมเมนต์น่ะ
บ่บ่บ่แม่นค่ะบ่แม่นข้อย
อ๋อ ก็คือคนคนนี้นะเบิ่งข้อยสิให้เบิ่ง เดี๋ยวเด้อเบิ่งคอมเมนต์อีกก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เนาะพอดีว่า มีมีคนหนึ่งเพิ่นไปคอมเมนต์คอมเมนต์ในช่อง YouTube เฮาแหละอันคลิปเอื้อยเพิ่นนี่แหละเนาะ สัญญาณคือบ่จักดีเนาะ อืมเน็ตข้อยเบิดบ่จัก โอ้ยเป็นยูทูบเบอร์นี่พี่น้องเอ้ย ค่อนข้างสิเปลืองพอสมควรอยู่เน็ตเนาะ
เดี๋ยวฟัง
จะเพิ่มปากเด้อจักหน่อยอันลูกเพิ่นสิตื่น นี่นี่เนาะ นี่ เบิ่งคอมเมนต์ก็จักเล็กจักน้อยพี่น้องพอดีว่า อันนี้น่ะสงสัยเป็นน้องชายใช่แหละเนาะ อ่า นี่เด้เป็นพี่ชายผมเองนี่เด้เพิ่นมาคอมเมนต์
ชื่อจั่งใดสิ
อ่ามีคนคอมเมนต์ตอบว่า อ่าพี่โยใช่ไหมนี่ ถ้าใช่พี่โยขอเบอร์ทีอันนี้บ่ฮู้ว่า อ่าเป็นเป็นญาติของอัน อ่าทางผัวเราบ่หั้นนะที่ว่ามาขอเบอร์นี่เนาะพี่น้อง ขอเบอร์ว่าข้อยแรกๆข้อยคิดว่าเจ้าได้
บ่บ่บ่
<laughs> บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
เออพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อง ความรู้สึกตอนนี้
<laughs> เป็นจั่งใดความรู้สึก
บ่
<laughs> บ่รู้
บ่รู้ถ้าได้เจอพ่อนี่ความรู้สึกสิเป็นแบบใด
ยังบ่จัก
ก็ดีใจอยู่
ดีใจแม่นบ่
อืม
อืม
แฮ่งอยากเจออยู่
อยากเจออยู่เนาะ เราเป็นคนบ่ค่อยเว้าปานใดเนาะ
บ่
บ่ค่อยปากปานใด
เว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็น
บ่จักหาแนวสิเว้าซ้ำ
อืม เดี๋ยวเราสิเอารูปให้อ่าทางเอื้อยนางเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง ว่าเอื้อยนางเราสิจื่อ อ่า สามีเก่าเราบ่เนาะ
แม่น
แม่นบ่
แม่น
อ่าแม่นเนาะ
แม่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่น
อืม อืมเอื้อย
เพิ่นเสียบ่
แม่น
อันนี้ปู่เพิ่นอันนี้ย่า พ่อเสีย
ตามเพิ่นช้าโพด
เฮิงบ่ได้เลยแต่เฮิงบ่
แม่น เราเสียตั้งแต่เบิ่ง
หลายปีแล้ว
ก็คือ เอ่อตั้งแต่ นี่เด้ นี่
สองพันยี่สิบสามก็ปี
บ่ได้โดนปานใดติ
เออบ่ได้โดน
เนาะ
อืม
ตัวสามตัวสี่ ก็บ่ได้โดนปานใดเนาะ
แม่นๆก็ปีแล้วนี่แหละ
ปีที่แล้ว
อืมปีที่แล้ว
เอ๊ะ คือว่า คือว่าเพิ่นตายหลายปีแล้วเนาะ
หือ
คือว่าอยู่นี่ซาตะ อ่าวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โอ้หลายปีแล้วได เด็กน้อยเพิ่นปากอยู่พี่น้องปีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เด้อสิมาลบมาลบปีนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปีปีนี้ปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้อ๋ออันนี้อายุเพิ่นเนาะ
อายุเพิ่น
อายุเพิ่นนี่สี่สิบสี่ปีเนาะคะแนนบวกใส่
แม่น
อ่าปีนี้หั้นนะพี่น้องพวกเราเสียแต่โดนเลยได้ เราเสียได้หลาย
บ่แม่นปีแล้วบ่
บ่บ่เราเสียได้หลายปีแล้ว อืม ก็อีกอย่างหนึ่งน้องเพิ่นก็เนาะอ่าจะสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย
ยังรู้จักอยู่ว่ากับน้องเพิ่น
ก็บ่ได้คุยกับเพิ่นซ้ำเนาะ
มาถามว่าน้องน้องยังอยู่บ่
ย่าเจ้าน่ะ เราเฮ็ดงานอยู่ เราเฮ็ดงานเราเราบ่ว่าง
เดี๋ยวนี้นะบ่
แม่นเราเราบ่ว่างมีแต่ข้อยสิเอาเบอร์อันน่ะ อ่าคน เรือนใกล้กันนั่นแหละ อ่า สิข้อยสิเอาให้แหละแล้วบ่แลงเจ้าก็โทรไปหาเพิ่น โทรโทรไปลมนำเพิ่นหั้นนะ โทรไปลม เอ่อว่าเพิ่น
พอสะโพดบ่เห็นฮอดพอ
คือว่าแล้วตอนนั้นบ่รู้จักไผเนาะ
แม่นมันก็ยังบ่รู้จักกันสิติดตามทางใดเด้เนาะตอนนั้น ยังบ่รู้ว่า
อืม
สิหาสืบหาทางใดก่อน
ก็ ก็เสียใจนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็บ่จักแนวสิเว้าแนวใดเนาะ
จักแม่นสิเว้าอี
เพราะว่า บ่รู้ว่า เพิ่นเป็นโรคอิหยังเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นจึงเสียไวตอนอั่นตอนอยู่ นำกันกับเอื้อยเพิ่นว่ามัน เลามักกินเหล้าบ่
แม่นมักกินเหล้า
มักกินเหล้าแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
แต่มันก็สิ มีโรคเกี่ยวข้องนำนั่นล่ะ
แม่นหั้นแหละก็มีหลายโรคหั้นแหละ ก็บ่ได้แม่นแต่เรื่องเหล้าอย่างเดียวดอกพี่น้องคนเราเนาะ จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย อายุบ่ยืนก็บ่เห็นกันเนาะคนเรา หน้าตาเราก็คล้ายๆคือกันอยู่กับลูกชายเราเนาะ
คือกันหั้นล่ะ
กับน้องกักพี่น้องเอ้ย พ่อกับลูกเนาะ นายพยมยอดธูปเนาะ
เบิ่งเอาในพ่อมันเห็นแต่รูป
อ่า เห็นเห็น เห็นแต่รูปเนาะ
เห็นแต่รูปพ่อ
คือกันอยู่บ่น้องละ
<laughs>
คือกันคล้ายๆคือกันเนาะ
คล้ายๆแนวคือ
คือเราได้อายว่ะ
แม่นคือ
คือเราได้พี่น้องเอ้ย ลูกกับพ่อก็คือกันเลยเนาะ อืม
เห็นแต่ลูก เสียแล้ว
อืม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฮ้ยนะพี่น้องเอ้ย มีแต่สิเอาเบอร์ให้เพิ่นนี่แหละให้เพิ่นไปติดต่อหาปู่เอ้ยหาย่าเพิ่นเนาะ ย่าเพิ่นก็อันนี้แล้วว่าย่า
แม่น
นี่เนาะ
แม่น
อืม
แม่น
ยายยายสายยุทธยอดธูป
โอ้ยเราแก่แล้วแล้วยังได้เฮ็ดงาน
แล้วกับอันนี้คนชื่อโยนี่เนาะ
แม่นอันนี้น้องชายเพิ่น
อืม คนชื่อโยนี่เนาะ อันนี้นะเราไปเฮ็ดงานอยู่ใต้โพ้นอันนี้นะอ่าบ่แม่นแต่ว่าบ่ได้เบอร์โทรลาว
ลงใต้แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าย่าเจ้านี่โทรได้อยู่ จั่งสิเอาเบอร์ให้
โอ้โทรหาเพิ่นแล้วบ่
หึ
ว่าจะโทรหาเพิ่นแล้วบ่
โทรหาย่าเจ้าฮะ
เออตอนเมื่อกี้
บ่บ่ได้โทรหาเลา แม่นได้แต่เบอร์เรามาแต่ว่า เราเฮ็ดงานเด้ เราเฮ็ดงานบ้านอิหยังแม่เป็นแม่บ้านอิหยังประมาณนี้นะ แต่เราเราสิบ่ว่างก็มีแต่ เบิ่งเราสิลองโทรหาอัน เอ่อเอื้อยคนหนึ่งจักเอื้อยหรือหยังแหละบ่รู้บ่แน่ใจปานใด เราสิว่างรับบ่ เป็นแม่บ้านนี่ค่อนข้างสิ เอ่อเฮ็ดงานเบิดมื้อบ่เนาะ
มันก็บ่เบิดมันมีช่วงว่างก็มี
อืมแม่นมีช่วงว่างก็ว่าง นี่แสดงว่าเพิ่นบ่ว่าง
โอ้เฮ็ดนำกันบ่
แม่น คนแบบว่าคล้ายๆคือแบบเฮือนเฮือนเจ้าแล้วก็เฮือนลาวแบบนี้หั้นนะ อยู่ใกล้ๆกันเป็นญาติพี่น้องกันหั้นแหละ นั่นแหละเฮ็ดงานนำกันกับลาวหั้นแหละ นี่ โทรบ่โทรโทรลาวบ่รับเนาะ อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
ก็ได้รู้ข่าวแล้วเนาะ
โดย
เออรู้ข่าวว่าเพิ่นก็ได้เสียชีวิตแล้วพี่น้องทั้งพ่อน้องกักเนาะ
ยังดียังบ่รู้จัก
ทั้งพ่อใหญ่ยมพี่น้องเอ้ย
บ่ได้คุยกับพ่อก็บ่เป็นหยังถ้าคุยกับย่าเอา
อืม ก็
ก็น่าเห็นใจน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง
แม่น
หากติดต่อทางพ่อได้บัดพ่อก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่น คือว่าแหล้วเพิ่นบ่รู้ว่าจักสิตามจั่งใดหั้นนะแต่กี้เนาะ
แม่นมันบ่จักแนวตามทุกทีนั่น
อืม
แต่อยากตามแต่เจ้าโดนนั่นแหละมันหาบ่ฮู้บ่ฮู้ทางที่ตามหา
อืม
ว่าสิตามแบบใด
อืม จะมีแต่พู้นแหล้วไปลมกับย่าบัดนี้ ไปลมกับย่า อ่าถ้ามีโอกาสก็ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นแล้วก็ไปหาเพิ่น เพราะเพิ่นก็ตามหาเจ้าอยู่บ่จัก
ตาม
อ่าลูกชายเพิ่นก็ให้ <laughs> ไปเอาลูกก่อนก็ได้เอื้อย เดี๋ยวให้เพิ่นเอาลูกเพิ่นก่อนลูกหิวนมบ่จักเนาะ อืม <laughs> ลูกชาย นอนตื่นแล้วก็เอ้ยนอนตื่นแล้วก็จะกินนม <laughs> อืม
เป็นจั่งใดน้องอืม
บ่จักแนวสิเว้าเนาะครับ
จักแนวว่าแล้วเขาพอเสีย
อืม จักแนวสิเว้า
มีแต่ท้าเอาน้ำยาเอาก็ได้
ความรู้สึกตอนนี้เป็นจั่งใดซะตอน
แต่
แบบว่า
คือว่าแล้วจังว่าแล้วเขาบอกพ่อเสีย
มันก็มันก็เอ่อตำใจแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
ก็คือเจ้าอยากเห็นเราตั้งแต่เสียดายแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าแบบ อ่าบ่
อยากติดต่อหาเราแต่โดนแล้วแต่ว่าติดต่อบ่ได้
อืม อืม บ่จักทางจะไป อันน่ะติดต่อหาตามหาเนาะ
อืม
สมมุติว่าให้ให้ไปตามนี่ก็ไปบ่ได้แล้วเนาะบ่เคยไปเทื่อเนาะ
อืม
อืม ถ้าไปก็บ่ต้องพี่น้องมันก็บ่บ่มีเงินมีหยังไปตามหาก็ค่อนข้างสิยากแล้ว อีกอย่างหนึ่งน้องมันก็บ่เคยไปเนาะ
อืม
ถ้าจะให้คนอื่นพาไปก็ก็ต้องมีเงินมีคำให้กับเจ้าพาไปได้เนาะ อ่า คนเฮาเนาะพี่น้องอายุบ่ยืนก็คือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่เห็นกันเนาะ
แม่น
จนลูกใหญ่
ข้างนอกเพิ่นก็ยังจำหน้าพ่อยังบ่ทันได้ซ้ำเนาะ
อืมบ่เห็นหน้าแต่น้อย
อืม บ่เคยเห็นเลยเนาะน้องกากเนาะ
อืม
บ่เคยเห็นหน้าพ่อเลยหาก็สิเห็นมื้อนี้แล้วว่าน้อง มื้อที่ว่าเฮาเอารูปอ่าพ่อน้องเพิ่นนี่แหละมาให้น้องเพิ่นเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ <sighs> เนาะ ก็มีแต่สิส่งรูป ไว้ให้น้องเบิ่งแหล้ว รูปพ่อน้องกักเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิฝากเบอร์ เอ่อ อันนั้นเพิ่นย่าเพิ่นให้เนาะให้น้องเพิ่นไปล้มกัน บัดนี้ล้มได้ล้มกับย่าน่ะสิสิลงไปไทยอยู่บ่หรือว่า จั่งใด
มันก็
จะได้คุยกับเพิ่นเลยหั้นนะ
ถ้าได้คุยมันต้องได้ลงอยู่แล้ว
อืม
ต้องลงไปเยี่ยมยามเพิ่น
น้องก็อยากไปอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะอ่าถึงว่าพ่อสิตายแต่ว่าก็ยังอ่ามีย่าเนาะพี่น้องมีย่าแล้วก็มีอาวหั้นนะ อ่าเพิ่นก็ อ่ายังมีชีวิตอยู่ เนาะก็ มีแต่ไปลมกับเพิ่นเนาะเรื่องเฮ็ดบัตรประชาชนบัตรประชาชนน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะเจ้าก็อยากเฮ็ดอยู่บ่บัตรประชาชน
อืม
อยากเฮ็ดอยู่
โดย
เวลาเฮ็ดงานอยู่ไทยก็สิสะดวกสบายนี่เนาะ
โดย
อืม เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิเอา Facebook เนาะพี่น้องอ่าให้น้องกักเพิ่นเนาะ อืม
เอาไปเอา พ่ออยู่ไหน เอาละ
พิมพ์บ่ขึ้นก็พอดีแหละสิส่งลิงก์ให้อันนั้นมันบ่ขึ้น
ให้ว่าเล่นเป็นห้องนี่นะคะ
หัวแข็ง เขาก็ไปเจอกูขาด
บ่ขึ้นบ่
ขาดอือ
เออหม้องโตนั่น หม้องโตว่าสิยะวางไว้หน่อยหนึ่ง
ไป แต่นี้จะคำไปไงปะ
ว่าเบี่ยงไปเลย อ๋อ
อืม
โอ้เป็นนักมวยนะ นี่มันมันเราเขาสอนคนนี้
อืมวางมันนะเออ
ใช่
เออนั่นแหละขอไปเป็นเพื่อนมาโลดเดี๋ยวค่อยจะบอกเพิ่นดอก อ่าหรือว่าทักไปหาเพิ่นก่อนก็ได้ ทักไปโลดสบายดี เจ้าก็ว่าผมเป็นอ่าลูกของพ่อพยมเด้อสิพิมพ์เข้าไปหาเพิ่นหั้นนะ แล้วก็สิเอาเบอร์โทรให้ เบอร์โทรอันน่ะ เอื้อยคนนี้แหละ เนาะโทรไปมันจัง สมมุติว่า อันนี้เราอ๋อ อ่าเราชื่อปทุม เจ้ารู้จักบ่ยายปทุม
ขอบคุณ
ปทุมวงอิหยังชื่ออิหยังแหละยายปทุมนี่นะ นี่นี่เบอร์เรา จดเอาก่อน อ่า หรือว่าถ่ายเอาก็ได้เอื้อยถ่ายเอาโลด ถ่ายเอาไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเพราะว่าลมทางเพจมันก็สิได้เห็นหน้ากันหั้นนะพี่น้องเอ้ย เนาะ มันจั่งบ่เปลืองหั้นนะเรื่องของเรื่อง อันนี้เบอร์นี่มันก็ ค่อนข้างสิเปลืองนะพี่น้องเติม สิบพันก็เว้ากันบ่รู้เรื่องเนาะอยู่บ้านเฮาน่ะเบิดแหละ ก็เลยจะยาก เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวอันนะอ่าว่าว่าเบอร์อะไรพี่น้องเดี๋ยวรูปเดี๋ยวสิส่งไปให้เด้อ
เลย
เดี๋ยวสิส่งไปให้น้องกักรูปพ่อเพิ่นน่ะนะ เนาะ มื้อนี้ภารกิจก็สำเร็จพี่น้องแต่ว่าก็น้องเพิ่นบ่ได้ล้มนำพ่อซ้ำพี่น้อง อ่า
เสียใจแน่แล้วน้อง
แม่นก็เสียใจนำน้องเพิ่นหลายๆ
ความตั้งใจอยากเห็นพ่อ ว่ามันพ่อ
อืม
บ่เห็นแล้วเห็นอะไรบุญมัน
แม่น
พอไปก่อน
พ่อไปก่อนแล้วเนาะ
อืม
ก็ก็ยังรู้เนาะว่าพ่อเนาะก็ยังรู้ว่า
แม่นก็บ่ฮู้
อ่าพ่อเพิ่นอ่าหน้าตาเป็นจั่งใดหั้นนะเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
อ่ายังได้เบิ่งรูปเบิ่งหยังเพิ่นหั้นนะ อ่า แต่ว่าเราสิบ่ได้บ่ได้คุยได้หยังกับเพิ่นก็ อ่าได้เก็บรูปเพิ่นไว้
แม่น
อ่า
เป็นไว้เนาะ
เนาะ สักครั้งหนึ่งเนาะเรายังได้เกิดเป็นลูกเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังเฮ็ดจั่งใดแหละ บ่ได้เว้าได้ว่ากันแล้วก็ดีมันสายเกินเนาะ
แม่น ก็บ่
ติดต่อหา
โดย
ตาโพด
แม่นก็บ่รู้ว่า อ่าเพิ่นเสียปีสองพันเท่าใดก็บ่แน่ใจคือกันเนาะพี่น้องเอ้ย
ค่อยถามยาตัวเอา
แม่นก็ไปไปถามย่าเบิ่งเด้อ อืม
แล้วจังเว้ากันใหม่
ยามค่ำๆประมาณหกโมงหาเจ็ดโมงนี่แหละ อ่าเพิ่นเลิกงานหั้นนะ ก็โทรไปทางเฟซเพิ่นนี่แหละ อ่าถ้าเพิ่นยังบ่รับเป็นเพื่อนเราก็สิแชตไปบอกเพิ่น ว่าให้รับเพื่อนเจ้าแหน่หยังประมาณนี้นะ เนาะ
บอกกันได้เป็นพ่อเป็นลูกของมันพยุมอยากเว้านำอยากคุยนำอยากเว้านำยาเพิ่นนะ
แม่น แม่นเราก็เราก็บอกแหละเราก็ไปหาเราแหละเพื่อนเราอยู่ไกลๆกันเนาะ ทางน้องเพิ่นก็เป็นแบบนี้แบบนี้เลยบ่เอื้อย
เว้าบ่เก่ง
อ่า
คันคันถามคันอะไรจังเว้านำ
อืม
แต่แม่นอยู่กันบ่รู้จักแนวสิเว้ากับแม่น่ะนะ
โดย อืม
ก็บ่เว้าหยัง ปกติก็เว้าอยู่ดอกเว้านำหมู่นำคู่นั่นนั่นนี่ไป
วันนี้ก็สิไปไทยอยู่บ่สบัดนี้
จังว่าก็ได้คุยกับย่าอยากพ้อกับย่ากับอาวกับอันนี้เพิ่นซะก่อนนั่นแหละถ้ามีโอกาสคัน
อืม
คันว่าทางนั้นอยาก ซุกยู้หรือว่าแนวใดหั้นนะ หรือว่าเอออยากลงมาเฮ็ดงานนำอาวบ่นำย่าบ่ซั้นซี้นะ
อื
จั่งค่อยว่ากันนะ
ม โดย
ก็อยากให้ไปหั้นแหล้วอยากใหญ่แล้วเนาะอยากให้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน
ไปหาเงินหาคำเนาะตอนอายุยังน้อยเนี่ยเนาะเฒ่ามาแล้วมันค่อนข้างสิ
แม่น แม่น อยากให้หาตอนนี้แหละ
หาเงินยากเด้เนาะ
แม่น
อ่า
อีกอย่างก็
เอ๊ะเฮือนชานมันก็ได้เนาะเฮือนโกกเฮือนเข้าบ่นี่หรือว่าจังไดเอ่ย
แม่นเฮือนโคกเฮือนเข้ายังบ่ได้ออกไปทางใด
อื ม
น้องนุ่งแลน้องเขาออกหมดแล้วมีแต่ข้อยข้อยพัดเลี้ยงเลี้ยงแม่แม่พิการ
อ๋อ
บ่ได้ไปทางใดเขาก็มาอยู่บ้านสิบกว่าปีแล้วเดะ
อืม เพราะเพิ่น เพิ่นเช่าแล้วบ่ซะแม่เจ้า
บ่บ่บ่เซา
ยังอยู่ไสซะเพิ่นเดี๋ยวนี้
อยู่เทิงเรือน
อ๋อ
ตูดไปตูดมานำเรือนนั่นล่ะ
โดยโดย
เพิ่นย่างบ่ได้
อื
ได้แต่
ม
คลานไปตูดไปตูดก้นไป
เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
เฒ่าแล้วเจ็ดแปดสิบแล้วเดะ
ป๊า ดพี่น้องเอ้ย อายุหลายแล้วคือว่าแหละไปก็ได้พี่น้องเอ้ย
ขนาดยายเราก็ยังจำอยู่ได้จำมันพ่อชื่อพ่อมันน่ะ
อืม
จำได้
จื้อจื้อเราจื้อเนาะ
จื่อเพราะว่าพวกนี้มาเทื่อหนึ่งเด้เรายังจื่ออยู่
อืม
ชื่อพ่อชื่อยมยมเรายังเว้าอยู่ได้
อืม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  เรามากับไปหาเอาเราอยู่สวรรค์พู้นเนาะ
แม่น
อ่า
อยู่สวรรค์เพราะว่ามาเองเพิ่นมาบ่ถูกก็เพิ่นบ่เคยมา
อีกอย่างหนึ่งกับบ้านป้าพี่น้องเอ้ยก็แน่ว่า บ่บอกเมืองนี่มาบ่ถึกแน่นอนพี่น้อง
แม่น
บ้านก็ได้คือแบบ สิอยู่เลิกเติบได้พี่น้องเข้ามาก็ได้เนาะ
เลิกเติบแล้ว
เออเนาะ
บางคนสมโฮมันอยู่ซอกหลีก
โดย ขนาดเอื้อยบอกแรกๆบ้านโพนสมโพงเฮายังแบบอยู่ไสบ้านโพนสมโพง เฮายังบ่รู้จักเลยต้องบอกเมืองก่อนเนาะจังสิฮู้หั้นนะ
แม่น
อ่าเนาะพี่น้อง เอาเนาะจังได๋ก็เสียใจนำละลายเด้อน้องกักเนาะ
โดยว่าแน่
อ่าเนาะเอาสุมายก็สิพากันกลับไปแล้วได้อบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าเนาะอ่ะพ่อแม่พี่น้องจังได๋ก็ขอบเอ่อคุณอ่าทางอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าตามอ่าจนพ่อพ่อน้องกักเพิ่นเนาะพี่น้อง
ใจละลาย โดย
หลังจากที่ประกาศไปเมื่อวานนี่เนาะประกาศไป อ่าเฮาก็ได้ฮู้ข่าวเลยพี่น้องเอ้ยว่าพ่อน้องกักเพิ่น ได้เสียแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ จังได๋ก็สู้ๆต่อไปแหละเนาะน้องเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้บัดนี้ก็มีแต่ไปลมน้ำหญ้าเบิ่งเนาะ
ลมมันยางลมยางเบิ่ง
โดยไปถามเรื่องราวเบิ่งว่าพ่อเพิ่น อ่าเป็นโรคหยังเนาะไปถามอ่ารายละเอียดเบิ่งว่าพ่อเพิ่นเสียชีวิตตอนใดเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องภารกิจซุมเฮาก็ อ่าสำเร็จเนาะพี่น้องก็ มาส่งข่าวส่งข่าวน้องกั๊กเพิ่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อเนาะที่เป็นกำลังใจให้และก็เบิ่งคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องอ่าซุมเฮาก็สิได้เฮ็ดคลิปแบบนี้อ่าช่วยเหลือเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นอ่าบ่ได้เจอกันนั่นแหละพี่น้องอ่าบางคนเพิ่นก็ได้เจอกันก็เพิ่นก็มีความสุขนะซุมเฮาก็มีความสุขคือกันพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้เนาะเฮากับบ่าวจอนและก็เอื้อยนางและก็น้องกั๊กเนาะพี่น้องก็ขอโตลำลาเลยเด้อพี่น้องเอาพ่อๆก็คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอาสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้อง
สบายดี ก็โอเคนะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะ อ่ามาบอกข่าวน้องเพิ่นก็ อ่าพอน้องเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ก็เสียใจนำน้องเพิ่นหลายๆเนาะน้องเพิ่นก็ อ่าบ่จักแนวสิเว้าพี่น้องเอ้ยมาได้ยินข่าวก็ว่า พ่อได้เสียไปแล้วเนาะน้องเพิ่นก็เสียใจหลายๆพี่น้องเอ้ย ว่าจะได้เจอหน้าพ่อได้คุยกับพ่อครับบ่ได้คุยซักเนาะ ก็มีแต่สิเอาเบอร์ อ่าทางย่าเพิ่นแหละพี่น้องให้เนาะให้เพิ่นติดต่อทาง อ่าทางย่าทางอาวทางหยังเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นได้คุยกันเนาะให้เพิ่นไปถามรายละเอียด ว่าเป็นอะไรเนาะเรื่องราวของพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ามาฮอดมื้อนี้ก็ อ่าทางบ่าวจรก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจรนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง